สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ คลิปนี้มาสอนปรับหมวด Preamp นะครับ เป็นการจำลองตู้นะครับ อ่าเราเข้าสู่โหมด Preamp เลยก็คือ Edit นะครับ แล้วก็กดเลือกไปที่ Preamp นะครับ อ่า จะมีทั้ง amp เสียง clean ก็คือ หนึ่ง เป็น clean นะครับ สอง Twin ก็เป็น clean Fender นะครับ สาม Tweed Deluxe เป็น clean เหมือนกันนะครับ จะเป็นแตกอ่อนๆ Vox Drive ก็เป็นแตกอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่า หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น สาม ปุ่มปรับนะครับชั้นแรกจะเป็นการปรับ Drive Tone แล้วก็ Volume นะครับ ผมปรับไปที่ตรงกลางหมดเลย แอมเสียง clean ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เพิ่มได้เยอะๆก็เหมือนกับเร่งเสียง clean ให้มันดังขึ้น ถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยค้างไฟมันจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยตอนนี้จะกระพริบจะกลายเป็นการปรับค่าทุ้มกลางแหลมนะครับ วิธีปรับทุ้มกลางแหลมก็คือลดสุดเพิ่มสุดเพื่อฟังเรนจ์เสียงของมันว่าปรับโทนไหน ตัวนี้ต้องใส่ประสบการณ์หน่อยนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะออกจากโหมดนี้กลายเป็นปรับ volume เราก็สามารถใส่พวกคอรัสอะไรได้นะฮะ delay ตามสะดวกนะครับ นี้มาดู ต่อมานะครับก็จะเป็น Twin ก็คล้ายๆกัน แต่ตู้ Fender เนี่ยเสียงมันจะเล็กกว่าหน่อยอ่า Tweed ก็จะเป็นแบบเสียงแตกแบบบลูๆหน่อยอาจจะแตกไม่เยอะครับ Vox ได้เหมือนฟัดฟัดหน่อย บูจี้นะครับทีน่าจะเป็นการจำลองตระกูลมาร์กนะครับ ผมลองเปิด Super Stack เป็นการเพิ่มกำลังขับ เหมือนกับเพิ่มดอกให้ใหญ่ขึ้นใน cab sim นะฮะ เหมือนกับมันจะใหญ่แรงแล้วก็ฟังดูดิจิตอลขึ้นหน่อย พอนะครับ ส่วนตัวไม่ชอบนะฮะ นี่ลองเพิ่ม drive ดู ตัวนี้เป็นโทนเราเช็คได้นะว่าว่ามันจะประมาณไหน volume เพิ่ม กดทุ้มกลางแหลม บางทีเราลดกลางมันก็แบบ scope กลางเยอะ อันนี้ออกกลางแหลมนะเยอะหน่อย นะลดแหลม ทีนี้อยากให้มันแรงขึ้นนะมีสองวิธีการก็คือใช้ compressor boost นะครับ เนี่ยมันจะแรงขึ้น แต่เนื้อเสียงไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ dynamic มันจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเล่นพวกร็อก ซีเรียสมากก็ ยาวขึ้นเยอะ นี่มาลองใช้ Overdrive Boost ดูมั้ง สูตรของการใช้ Overdrive Boost ก็คือปรับ ลดสุดนะครับเพิ่ม volume แล้วค่อยๆปรับตัวนี้ไว้ตรงกลาง ค่อยปรับ gain ขึ้นมา แล้วฟังเสียงดู กีตาร์บางตัวแรงไม่เท่ากันนะครับ อันนี้จะพาไปแล้วนะ ลด noise gate ลงมาก่อน กดตรง exit ค้างนะครับแล้วลดลงมา สักสามพอแล้วก็ฟังเสียงว่าเราชอบเสียงประมาณไหน บางทีเรา volume เราเพิ่มได้มันก็จะเป็นเสียงอีกโทนหนึ่ง บางทีเล่น rhythm โอเคแต่พอโซโล่บางทีมันน้อยไป อ่านี่ก็วิธีการเพิ่ม gain นะครับ boost ก็คือใช้ clean หรือ crunch นะครับ ตัวนี้ถ้ากดโซโล่มันจะดังขึ้น เรามาดูตัวอื่นบ้างนะครับ เอ็ม เอส Modern ก็ไม่ใช่เนี่ยอันนี้ เอ็ม เอส Vintage นะครับ เสียงกลางก็จะเยอะหน่อย พวกตระกูล Marshall เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ กลางเยอะเบส เบสคมๆหน่อย แต่ถ้ารุ่นเนี้ยผมว่าถ้าปรับเยอะเสียง หลอก หลอกเยอะนะ ปรับ กลางแหลมนะครับ ยิ่งปรับกลางเยอะจะยิ่งออก ข้อดีของ เอ็ม เอส Marshall ก็คือเวลาเราเล่นพวกแก๊กผสมเนี่ย เสียงมันจะออกติด glassy หน่อย ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะฮะ พี วี นะ อันนี้เบอร์เก้านะครับ เป็น Rectify Mesa Rectify แรงดีนะครับ เล่นพวกเมทัลหนักๆได้นะครับ ลด volume นะฮะ ลด volume มัน จะเหมาะกับการที่ไม่ใช้พวก noise gate นะครับ ลองดู ประมาณนี้นะครับ ก็จะแรงแล้วก็มีเสียงกลางเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัว Ultra Metal เนี่ย อ่าก็ประมาณนี้นะครับในหมวดของ เอ่อภาค preamp นี้ผมจะลองทดสอบ ตัว cab sim นะครับ ลองเอา cab sim ออกของ Boss นะครับ อ่า ก็ใช้ cab sim ของ Line หก นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น ตู้ cab sim Rectify นะครับ หรือ Treat Vintage สามสิบ นะครับ จะเห็นว่าตัว cab sim ของ Line หก เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีกว่า ปิดนะ ปิด cab sim ใช้ของ Boss อ่าลองเปรียบเทียบดูนะครับสำหรับ ในการปรับ preamp ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองไปที่หมวดอื่นกันดีกว่า